ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อ่า อ่าคลิปนี้เป็นหวยรัฐบาล ของวันที่ สิบเจ็ด คือวันนี้นะครับ ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ ศูนย์ กับ สาม นะครับ ส่วนตัวเจาะนี่นะครับ ตัวเจาะนะครับ ก็มี ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง อ่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สาม แปด สาม เก้า แล้วก็ สาม หนึ่ง สาม หก นะครับ ส่วนตัวกัน อ่า มีตัวกันด้วยนะครับ นี่นะครับกัน ก็มี เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก นะครับ ตัวกัน อ่า รัฐบาลงวดที่แล้วก็เข้านะครับ อ่า เข้า หนึ่ง ศูนย์ เออ หนึ่ง เจ็ด เอ้ย อ่า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ ของรัฐบาล ก็ ผมก็ไม่รู้เอาไอ้นั่นไปไว้ไหน ไอ้ ไอ้ตัว อ่า สมุดที่จะต้องทวน <laughs> ให้ท่านเห็นนะครับ ท่านจะได้ไม่ต้องไปเปิดคลิปหลังๆย้อนหลังดู อ่า งวดที่แล้วก็เข้า หนึ่งเก้า นะครับ ก็ อืม งวดนี้ก็ อ่า ของรัฐบาลงวดนี้ก็ อ่า ถ้ายังไงก็ อ่า ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ เนี่ยเพื่อ อ่า เป็นแนวทางให้กับท่าน แล้วก็ ไปเลือกเลือกเลขที่ชอบกันแล้วกันครับ <laughs> พอดีมี เอฟ ซี ทวงขึ้นมา <laughs> ขอรัฐบาลหน่อยเลยต้องมาทำคลิปลงไว้ให้ให้ อืม ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เนี่ย ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อด้วยลาวสตาร์เลยนะครับ ลาวสตาร์ของวันนี้นะครับ ลาวสตาร์ของวันนี้ก็มี สองกับเจ็ดนะครับ ลาวสตาร์นะครับ อืม อ่า สองกับเจ็ดนะครับ อืม ก็ อ่า นี่นะครับ ตัวเจาะนะครับ ก็มี สาม สอง สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สาม แปด นะครับ แล้วก็ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปด นะครับ ตัวกันก็ อ่า นี่ครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด นะครับ ตัวกัน อ่า อันนี้ครับ เดี๋ยวต่อด้วยลาวสามัคคีของ ค่ำคืนนี้นะครับ <laughs> เรา เรามาลุ้นกันยาวๆไปเลยนะครับ อ่า อ่า ก็ลาวสามัคคีของคืนนี้ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรุดก็คือ สาม กับ เก้า นะครับ ส่วนตัวเจาะ อ่า เดี๋ยวนะครับ แป๊บ อืม นี่นะครับ เจาะนะครับ ก็มีสามสี่ สามห้า สามเจ็ดแล้วก็เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับ สองสาม สองเก้าแล้วก็สองศูนย์ หกสาม หก เก้า หกศูนย์นะครับอันนี้เป็นตัวกันนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไง บ่ายนี้คืนนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ ดูทันไหมเอ่ยอ่านี่นะครับทวนนะครับ อย่าสับสนนะครับ รัฐบาลลาวสตาร์ลาวสามัคคีครับสวัสดีนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆครับ มีตังค์ใช้กันเยอะๆ